สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน ไฟร์ฟอกซ์ นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ลบประวัติการดาวน์โหลดนะครับ หรือล้างประวัติการดาวน์โหลดตรงนี้นั่นเองอ่าถ้าเกิดใครเคยดาวน์โหลดอะไรบน Firefox นะครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้
อืม
วิธีการลบนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิด Firefox ขึ้นมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นให้ไปที่เมนูตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปศรดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดของใครไม่มีรูปไอคอนตรงนี้ก็ให้กดไปที่เมนูขีดขีดขีดสามอันตรงมุมขวามือ จากนั้นกดไปที่การดาวน์โหลดนะครับ หรือ Ctrl J นั่นเอง
Okay.
อ่ะสำหรับคนที่ต้องการลบประวัติแค่อันไหนอันนึงนะครับ ก็ให้เราเอาเมาส์ชี้ไปที่ประวัตินั้นครับผม ในตัวอย่างผมจะลบเจ้ารูป Google Logo ตรงนี้นะครับ ผมก็เอาเมาส์ไปชี้แล้วก็คลิกขวาครับผม ชึบ จากนั้นให้เลือกไปที่เอาออกจากประวัติตรงนี้นะครับ กดลงไปได้เลย อ่า และสังเกตดูนะครับว่าเจ้าประวัติเมื่อกี้ก็จะถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดของใครนะครับต้องการล้างทั้งหมดเลยนะครับ ก็ให้สังเกตตรงปุ่มนี้ครับผม ล้างการดาวน์โหลด ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ ประวัติการดาวน์โหลดทั้งหมดก็จะถูกล้างออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ในหน้านี้ก็กดปิดไปได้เลย แล้วก็กลับไปใช้ Firefox ได้ตามปกติเลยครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ